สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือซำเหนือเด้อมื้อนี้ก็สบายดีตอนเช้าๆเด้อทุกคนมื้อนี้น้องตุ๊กก็จะออกเดินทางไปบ้านเพียงนั่นเองเนาะทุกคนเดินทางอีกแล้วจ้าจะพยายามออกไปเที่ยวหลายๆเนาะ ถ้ามีโอกาสได้ไปก็คือไปเนาะน้องตุ๊กก็ไปบ้านเพียงแล้วก็จิมาเฮือนถ้าต้นเดือน10อะหรือว่าท้ายเดือนเก้าพะนะน้องตุ๊กอยากมีแผนไปเที่ยวเวียดเนาะอยากไปนำน้องสาวเพราะว่าโอกาสที่จะได้ไปหันมันก็ค่อนข้างยากเนาะไปต่างประเทศหั้นนะทุกคนแต่ถึงจะว่าจะไปแถวเกิดๆก็ดีเจอเนาะที่ได้ออกจากต่างประเทศออกจากประเทศตัวเองไปต่างประเทศหั้นนะแต่บัดนี้ก็ขอไปเฮ็ดภารกิจหรือว่าขอไปเฮ็ดอัน เนื้อสิ่งที่ตัวเองได้ตั้งเจอเฮ็ดไว้เนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าสิออกไปบ้านเพียงไปส่งสีส่งเดินแล้วก็สิเบิ่งรายละเอียดเรื่องต่างๆทางด้านบัตรบ้านเพียงที่น้องตุ๊กจะให้สร้างแต้มรูปเนาะส่วนสร้างหั้นก็คือทางบ้านเพิ่นเป็นคนหาเด้อทุกคนเด้อคือทางบ้านเพิ่นมักผู้นี้สร้างผู้นี้น้องตุ๊กก็เลยให้เพิ่นเอาสร้างผู้นี้เนาะทุกคนแต่นี่น้องตุ๊กก็กำลังจะเดินทางแต่ว่าจะบ่ขี่รถจักรไปเด้อทุกคนสุดนี้คือเอาเครื่องไปหลายก็เลยว่าจะได้ใส่รถเยอะเนาะทุกคนเนาะเรื่องใส่รถเยอะก็จะมีค่าใช้จ่ายน้ำมันก็จะช่วยเพิ่นเนาะทุกคนเนาะนี่ก็รอท่าน้องตุ๊กก็อยู่หน้าเฮือนรอท่าเพิ่นมารับเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ไปเอาสีอยู่ตลาดเอาสีเครื่องอยู่ตลาดเด้อทุกคนแต่นี่เนาะเราก็ยังบ่ทันมาเด้อทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กก็ขอโตไปเก็บเครื่องเก็บของหรือว่ากวดเครื่องกวดของเพื่อกันลืมเนาะทุกคนเนาะเราต้องมีสติและก็มีความพร้อมหั้นนะความพร้อมที่จะเดินทางเราต้องไปกวดเครื่องก่อนว่ามันครบบ่หรือบ่ครบเนาะทุกคนแต่ว่าเปเครื่องกับเปเครื่องน้องตุ๊กก็เอามาแล้วเนาะแต่ว่ายังเบิ่งแบบบัญชีที่จะเอาเครื่องน้องตุ๊กเอามาแล้วบ่หรือว่ากวดเอกสารที่เราจะเตรียมไปนั่นเองเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เพิ่นมาเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้เราก็อยู่ตลาดเนาะเรามาเอาอันสีเอาสีแล้วก็แม่สีเนาะที่จะไปเนาะทุกคนนี่ครบ
ยังอันนั้นเนาะ
มาก็ช่วยมาช่วยมาจะเขาทำเขารู้นะ โอ้งามๆอ่ะ งาม
บัดนี้ซำเหนือเป็นหน่วยแก้วดวงประเสริฐเมืองลาวแทนา เดียวเบิ่งห้องห้องเสือทั่วดิน
อันนึงเราก็สิเจริญ มีทางอ่ะนั่นมา
แดนดาว ปวงภาษาสาวเสือดีเจอสมเสือน เสียงใส่ยอคึกคืนดินฟ้าวันไหว แทนา แผ่นดินทินนี้อุดมดีแต่ปฐมผู้หาน มีห้วยน้ำลำธารน้ำมาใสไหลผ่านยิ่งงาม ยามตะเวนคอยคำฟังน้ำซ้ำแสนงามแทนา มาบัดนี้ซำเหนือยิ่งงามสง่า สืบมูลเสือหานกา หักษาแคว้นถิ่นดินซ้ำสวยสุข
มาฮอดนี้แล้วเริ่มเที่ยวกันเนาะทาง
ให้สาลาวได้อยู่สุขสันต์ แผ่นดินถิ่นนี้สวยงามดีประดับศีรษะลาว
ความหาย
ให้ภาษาหันหาวก้าวไปอย่างสง่าราศี เพื่อสาลาวเฮานี้
คนครึ่งหนึงนี่
หุ่งเฮืองสีวิไล
<laughs> ขนาดว่าคน
แท้เนอ
<laughs>
มาบัดนี้ซำเหนือยิ่งงามสง่า สืบมูลเสือหานกา หักษาแคว้นถิ่นดินซ้ำ สวยสุข ให้สาลาวได้อยู่สุขสันต์
ทุกคนนี่คือทางไปเด้อ
แผ่นดินถิ่นนี้
ทางยากแฮ งนี่นะ
สวยงามดีประดับศีรษะลา
ทางเนาะเบิ่งแต่ทางที่เราจะไปเนาะ ต้องได้คอยไปรถเยอะรถเด้อ
ให้ภาษาหันหาว ก้าวไปอย่างสง่าราศี เพื่อสาลาวเฮานี้ หุ่งเฮืองสีวิไลเทเนอ
ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกลับมาฮอดเมืองแวนละเด้อนี่นะ อยู่บ้านเมืองแวนเนาะทุกคนเนาะเขาเขต ล่องแวนละเด้อนี่นะก็เกิดจะฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ก็เป็นตอนสวยประมาณ11โมง12โมงเนาะทุกคนนี่บริเวณนี้เด้อธรรมศาสตร์แถวนี้คืองามดีขนาดเนาะทุกคนนี่ บรรยากาศหมู่บ้าน ก็เป็นสไตล์แบบบ้านๆเนาะ สไตล์แบบ บ้านๆของบ้านเฮาอะแหละ <laughs> คือทางเขตนี่ก็ ทางไปทางมาก็ค่อนข้างยากเนาะทุกคนเนาะขนาดขี่รถเยอะมาก็ยังว่า ได้เลือกอันทางหรือว่าเลือกเลนหั้นนะเลือกเลนที่จะคอมมาหั้นนะทุกคนนี่คลาสสิกมากเลยอันนี้ก็ติดนำอันนี้มาอีกแล้วขัวเป็นขัวใหม่เนาะคลาสสิก บ้านๆสไตล์แบบบ้านๆเนาะอันนี้คือบ้านเมืองแบนเด้อทุกคน นี่น้องตุ๊กอะ ต่ออยู่แถวนี้บางเทื่ออาจจะได้ออกไป หอดปุ่น บ่ฮู้ว่ากี่โมงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้หากะฮอดเมืองแวนส่วนสิฮอดบ้านเพียงเนาะ อันนี้คือหัว นี่ใบขอเนาะทุกคนเขาจ้ำใบขอ จ้ำใบขอใบมุงหลังคาเนาะ นี่ก็จะมีเหล้าเขามี บ่อนใบฟืนหลายๆอย่างเนาะทุกคน เหล้าเขาเขาจะเฮ็ดใบรวมกันเลยได้ทุกคนเลย อยู่นี่ก็ต้นโพเยอะๆเศร้ากันเนาะสัวสิฮอดเนาะ น้องตุ๊กก็เมารถ <laughs> เมารถแท้เมารถว่าทุกคนมึนหูมึนตาบ่ได้ คันขี่รถจักรมานี่ยานฝนตกแล้วก็เมื่อบ่ได้เนาะทุกคนก็เลยว่าได้ขี่รถเยอะมา ขี่รถเยอะมาแล้วนี่บางเทื่อก็อาจจะเข้าเวนาเก้าอาจจะเป็นคลิปนึงเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ จะไป ลงอยู่วัน มันเพียงเลยเนาะอีกคลิปนึงก็สิไป บ้านนาเก้าเนาะอุตส่าห์ได้มาแล้วก็อยากไปเห็นเนาะเขาว่าอยู่บ้านนาเก้าหันมีบ้าน เป็นเฮือนทรงลาวเฮือนถูกกง เฮือนถูกกงอัน หลายเนาะทุกคนเนาะมีเฮือนถูกกงหลายแต่ว่า ก็5-6 ปีแล้วที่แบบเขาเจ้าเว้าหั้นนะ คืออายสกายไลน์ขึ้นไปหั้นนะแต่นี่ก็ บ่ฮู้ว่าจะยังจักหลังเนาะทุกคนเนาะเมื่อก่อน น้องตุ๊กมาก็ถือว่ายังหลายแต่ว่า น้องตุ๊กมาอัน 2-3 เดือนก่อนหั้นคือ ก็ถือว่ายังอยู่แต่ก็ยังบ่ค่อยหลายแล้วแต่ว่าหมู่บ้านนี่ก็ยังมีอยู่แต่ว่ายังบ่ได้ไปทั่วนะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเด้อ ทุกคนนี่เราก็ได้เข้ามาแวะบ้านหน้าก้าวเด้อทุกคนเด้อบ้านหน้าก้าวเมืองซำเหนือแขวงหัวพันเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งอันฮูปเมื่อบ่แม่นฮูปบ่แม่นฮูปมาเบิ่งอันหมู่บ้านเนาะชมหมู่บ้านที่ยังมีเฮือนทรงลาวมีเฮือนแบบเก่าแก่แบบดั้งเดิมเลยทุกคนที่ยังหลายขนาดทุกคนเป็นเฮือนถูกกงที่เฮ็ดมุงหลังคาด้วยเบอร์ข้อเนาะทุกคน
ลองล่างสีเดียวเลย
นี่เนาะอันนี้คือเบอร์ข้อเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งต้นข้อที่เพิ่นเอามาบ้างนี่เนาะทุกคนหรือว่าเอามามุงเนาะนี่อันนี้คือเบอร์ข้อและอันนี้คือเฮือนถูกกง
นี่ตามล่างนี่
นี่โคตรงามเลยนี่นะ
โคตรงาม
อ๋อนี่แต่ละเฮือนเนาะป้าอยากได้ไปไหวอยู่เฮือนเฮาดิเนาะสักหลัง
ไปไว้อยู่น้องป่าหั่นเนาะ
ไปไหวอยู่น้องปลาเนาะนี่เนาะหลังคาจะเป็นมนๆจังซี่เด้อทุกคนบ่ฮู้ว่าจะเห็นบ่เนาะเด้อลงเลาะก่อนเนาะบัดตอนขึ้นมาจังบ่เบิ่งนี่มีหลายหลังอยู่เป็นเฮือนแบบดั้งเดิมเนาะนี่เนาะโอ้งามๆซะงามแท้งามว่ะอู้ยังหลายหลังได้นี่ยังหลายหลังขนาด
อันนี้โอ้
เมื่อละ
ครับผมมีตามล่าง
ยังสามหลังเนาะโอ้สามสี่หลังนี่มีหลายหลังอยู่นี่เนาะค่ะเขาเบิ่งได้เด้ออีเด้อทุกคนเขาเจ้ามุงเบอร์คอเนาะมุงแบบที่ๆมุงแบบแข็งแรงเนาะซื้อใหม่ก็ซื้อหลายเลย
ยังไล่ล้างเติบ
นี่เนาะอันนี้คือขึ้นมาก็จะเป็นเสียนี่เนาะอ๋อหลังคาคือเพิ่นเฮ็ดคักขนาดแน่นหนาดีเลยสูงๆแล้วก็เข้ามาแล้วก็เย็นๆเด้อทุกคนเบิ่งเพิ่นมุงจะมุงที่ๆใหม่ก็คักๆเนาะ
เปียง
ตามเลยละ
พระเปียง
ตามพะเวียงนี่เนาะอันนี้คือผู้สาวเมืองแวนเด้อ
อันนั้น
เฮือนถูกกงงามเนาะเฮือนเนาะขอเบิ่งได้เด้อทางเน้อเด้อนี่เนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบบอนเอาไว้อันมากอันกินแบบยางซีนบ่หรือว่าพืชผักนานาพันธุ์เนาะคือเป็นพันธุ์ทั่วพันธุ์เด้อเนาะมีนกเด้ทุกคนอันนี้คือคาแห้งเนาะหลังคาเพิ่นก็คักๆได้แล้วก็ห้องนอนก็จะมีห้องนอนแล้วก็มีประมาณนี้เด้อทุกคนเป็นเฮือนเก่าแก่แบบหลังเดิมเนาะทางหลังนี่เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นซ่านเนาะ <laughs> ตำฮู้ก่อนอีแม่อ๋อ
เออตามหูพระจก
ตำฮู้ก็เด้อ
พระกอจก
ผักก็จกงามงามงาม
เรียกตามนี่
เป็นสินเนาะเรือเขาไปเฮ็ดเดินๆนี่
เฮ็ดผ้าปูโตะ
พาปุโตะโอ้
เออ
เบิ่งดูลายงามบ่
เฮ็ด เฮ็ดเวียกนี่
กระเด้อ เพิ่งให้ลูกเบิ่งดู โอ้งามเนาะ อันนี้เป็นอันเด้อนี่ลายอันเด้อ
เฮาอนุถาด
อนุเนาะ
อืม
งามงามเอาไปเฮ็ดถงเนาะถงพายคือซัก
อืมไปเฮ็ดผ้าปูโตะอืม
มีโตไก่เด้อ
เออโตะเลยก็มี
โตไก่โตปลา โอ้อันนี้แฮงงาม
อืม
อู้งามแท้งามว่ะเอาไปเฮ็ดอันนั้นเนาะเฮ็ดถงพายคือสิคักอ่ะ เฮ็ดถงพายคือแบบนี้นะ
อืม เออก็คักแล้วเนาะ
เออคันขายล่ะขายเท่าเดิมหรือว่าตำให้เขาเจ้า
ขายแล้วเนาะอันนี้แม่นเฮ็ดไว้อันนี้
อ๋อ
พื้นสามเสียน
พื้นนึงน่ะ
อืม
300,000
อืม
กี่เม็ดนี่น่ะ
จังว่าเอ็มก็บ่ได้เถียกเบิ่ง
อืม งามงามงาม งามแท้งามว่ะเอาไปเฮ็ดถุงเนาะหรือว่าไปเฮ็ดอันลายถุงโอ้คักๆทุกคนนี่เนาะอันนี้คือเฮือนถูกกงเด้อที่น้องตุกอยู่คือเพิ่นจะเสิร์ฟเบอร์ข้อมามุงเนาะเฮือนแม่นี่ได้กี่ปีละ
อืม อืมถ่ายรูปไปก่อน จ้าได้เฮงโลแม่ก็มาซื้อเพื่อนครูเอานี่
อ๋อ <laughs> มาเป็นเฝอชื่อเพื่อนบ่
แต่ บ่มีอันเขาไปเวียงเขาละขาย
เออ อ๋อแม่ละซื้อ
เออ
อู
ละซื้อเอาคืน
้ แม่นเนาะ
เขาละไปเวียงแต่นี่อย่ามาหลายปีเฮงแล้ว
หลายปีแท้โอ้เฮือนแบบเก่าดังเดิมเนาะนี่เนาะ
อืม อืม
มีหลายหลังเลยทุกคนมีแต่หลังงามๆนี่เนาะ
อืม
นี่ทั้งลุมนี่เด้เนาะทุกคนมีแต่หลังงามๆหลังคักๆหมดเนาะทุกคน อย่าให้ทุกคนเนี่ยมาเห็นเนาะอันนี้เป็นเฮือนแบบเก่าแบบดังเดิมเด้อทุกคน
ยังเจ็ดหลัง
ยังเจ็ดหลังว่ะเมื่อวานนี่นะ
เอออยู่บ้านเฮานี่น่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนก็เฮือนน้อยอินพัวนั่นยังเปลี่ยนร่างอันว่าเฮือนเดิมๆนี่เด้
อ๋อ
อืมยังเปลี่ยนร่าง
อย่ามางเนอะ
อืมกล้ามากให้เลย
เอาไหวเบิ่งเนอะ
<laughs> เอาเรามามุงกูกี่อยากหัวบอกกันสิ
เออขอบใจเนอะ
เออโชคดี
เออ
อยากมากเลยเนี่ยจะว่าเบื่อมากเลยลูกกันมีเงินในลูกอันแม่อยากมากเองเลยเนี่ย
<laughs> เอาไหวเบิ่ง
มีเงินให้เงินนั่นเบียบมือนี่
เออฮะ เด้อ ปะ อู้คักๆอ่ะ งามๆซะ นี่ทุกคนอันนี้ก็มีเฮือนถูกกงอีกเนาะอยู่บ้านนี้มีหลายหลังในทุกคนเบิ่งนี่เนาะงามๆวิวหมู่บ้านนี่นะสุดโคนเลยคุ้มเลยทุกคนถ้าทุกคนได้มาเนาะแต่ว่าทางมาทางไปก็ค่อนข้างมายากเลยเด้อทุกคน แต่หมู่บ้านนี่เพิ่นก็จะตำฮูกเลยนี่ สบายดี
สบายดี
ตำฮูกซินเด้อเอ็ม
มีผ้าจก
ผ้าจกว่ะ งามเด้อเนาะอันไปเฮ็ดผ้าปูโต๊ะมันบ่
เอองาม
นี่เนาะ คักๆงามๆเนาะวิวหมู่บ้านเฮือนแบบเฮือนทรงเก่าทรงเดิมเฮือนแบบทรงลาวเนาะยังมีหลายหลังอยู่แต่อีกต่อหน้าอาจจะ บ่มีเห็นนะทุกคน <laughs> แต่ว่าก็ยังมีหลงเหลือหลายหลังอยู่เด้อนี่มีแต่หลังงามๆหลังคักๆเนาะแต่ว่านี่น้องตุ๊กเข้ามาแป๊บเดียวเนาะเพราะว่าย่านฝนตกแล้วออกจากนี่บ่ได้ก็เลยว่าสิได้ออกไปก่อนละ ออกไปก่อนเพื่อมาเถื่อหน้าได้เอารถจักรมาน้องตุ๊กสิพาทุกคนมาอีกเด้อเพื่อนหลังเก่าหลังเดิมแบบ หมู่บ้านนี่คือหมู่บ้านที่เก่าแก่แล้วก็เฮือนหมู่หานลาวเนาะทุกคน นี่โคตรงามเลย เพิ่งงามๆบ่เอ็มเซียว
เออเอางามๆมันจะสุดท้าย
นี่โอ้ตัวกว้างเนาะอะไรนี่
กว้าง
ตัวกว้างตัวไกลตัวเลยเอแนวงามเด้นี่ เอาไปปูโตะเอาไปโซ งามที่สุดกับเอ็มซีเลย
แต่ว่าผมแม่นบ่ผลิต
บ่แม่นผู้เล่น ไปทุกคน
มันไปเสียมันต้นนา
โอ้ยังเอหลังอยู่ลูก
เอออันนี้
เอ้ยชาวมีเพลงเลยมาเก็บผ้าจกขาย
แม่อยากเบิ่งเนาะ
หมู่บ้านนี่เฮ็ดผ้าจกเออ
มีว่าอันยางน้าโรงเรียนได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดน้าโรงเรียนทัดก็ได้กันก่อไฟก่อไม้ยังที่ก่อนั่นค่ะนี่
ยังก่อเพได้อ่ะได้จากมาเด้อจากโทรหา
จากมือนะ
อันพระดำเก่าพระดำขันบ่พระดำตุ้มแอน่ะ
แล้วตุ้มเอ ถึงว่า มีลาย
ก็บ่มีลายพื้นเดียวนึง
ไปเช่าคนบอกกินข้าวก่อนบอก
ได้แล้ว
ได้แล้วยานพระฝนน่ะ
กินอยู่กับบ้านเพียงทาง
โอ้ยจิฟฟอนไปก็เลยบอกได้จิฟฟอนได้เพิกเลยนี่นั่น
เทียนทัดอันอื่นบ่ได้เฮ็ดเลย
ได้อันเงาโรงเรียน
ได้เจอโทรหาเด้อไอ้เบอร์เจ้าบ่มีเลยกินได้ค่อยเนาะ
จะบอก
ถ้ามี
เฮ้ยเด้อลงว้าบ่แม่เงาโรงเทียนงามสูงสุดนี่
กา
ยังมีบ่อยากเห็น
อยากเห็นนี่พานั้นก็อัน
ไปเบิ่งนำแม่ฉันไป เฮ็ดหมดนั่นบ่เอา
เบิ่งบ่
เห็นบนนั่นเลยบ่
น่ะไป
เอฟเจียเบิ่งบ่
แม่ ขายก็ไฟนี่แหละก็ไฟก็เขาก็ขายก็ไม่ก็ขายผ่านมานี่น่ะ
พอฟ้าเหรอเขาเลย
ก็ได้
อันนี้เด้อครู
250,000
ทุกคนอันที่เขาเอาเสิร์ฟมุงหลังคาเนาะ
ไม่ 350,000
อยู่หมู่บ้านนี่กันยังเสิร์ฟฟืนเสิร์ฟ
เพื่อ
หลัว
ที่นี่กันเลย
ในการดังฟืนดังไฟเนาะก็กองล่างเพิ่นก็จะมีเมียนเครื่องเมียนของเป็นแบบอุปกรณ์นั่นเครื่องมือทางการเกษตรเนาะทุกคน ว่ามุมนี้แฮงงามเนาะทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะอยากชวนพี่อันนี้มาเด้ พี่อันนี้เอ้ยสาวบ้านนี้ก็งามเด้อ <laughs> พี่อันนี้เอ้ยสาวบ้านนี้ก็งามเด้อมีแต่เฮือนงามๆเด้ผู้สาวก็งามเด้อ ส่วนหลายทางนี้เขาจะมุงแบบใบ พี่อันนี้จะเอิ้นใบจากบ่ ส่วนน้องตุกเอิ้นใบคอเนาะนี่เนาะเบิ่ง กระตีบขนองอุ้ยแม่อยากได้เด้
จะได้แหละแม่ก็ยังไม่ได้
คักๆเนี่ยอันนี้เพิ่นเฮ็ดเอาหวายเนาะหวายเฮ็ด ส่วนนี้ คัก เขตทางหลองแหวนนี่เพิ่นจะเสิร์ฟแบบนี้เด้อทุกคนเด้อ โคตรงามเลย ตะเกียงเก่านะทุกคน มีของเก่าหลายอยู่ได้บ้านนี้
สุดเละไอ้
กระเด้องามบ่
ไปพูดโตไปเสือเฮา
ข้อมัน
เข้าเขาไอ้นี่เบิ่งเสียงเขานี่
ต้องผูเพื่อนข้างมัน
งามบ่
ค่อยๆคนนึงก็บ่ปากสักเสียงเจ้าอ่ะค่อยๆอันนี้
นี่งาม
สับเจนาเนาะ
งาม งามแท้
งามเนาะ
ไปหูเอามา
อันนี้พระหอพระเงือกของเทียนเพื่อมีตึงเงือกขวดตัวนักก็ยังรู้
อันนี้ผ่าน
เอาเบอร์โทรไหมเป็นละวะ
แม่
มา
เฮ้ย
ยังมาเฮ้
จดเอาไหม
อินแอปอินอิฟเดดู
เบอร์แอปนี่เนี่ยแอปกันนี่เนี่ยแอปอ่ะ
เออมีแอปสั่นละได้ละถ่ายรูปส่ง
แค่ชื่อนั้นยังได้
มาทางนี้แม่มันอยู่ทางนี้เออ
ได้ ละถ่ายรูป
ช่วงมือควายนี่แม่คือได้หูเบิ่งไว้เนาะ
เขาเราเบอร์เจ้านะ
พะบ่หูเบิ่งเลย
นี่เพิ่นผูเบิ่ง
งามเนาะทุกคนอันนี้คือผ้าปุโตะเรือผ้าโซ่เด้อทุกคน
นี่ เพิ่น ผู้รู้ผู้ล่ามนี่เบิ่งไหมนี่เขานี่ก็หู
พุท50
นี่อันนี้อ้อนผ้าอันผ้าห่อนี่นะผ้าอันห่อนุถือนี่นะ
ผ้าโซ่เนาะ หอนุ
ถือนาของเทียนแต่พระเพเมียน
นี่ 50ตัว
เออ
เถือ เน้น50 เถือ
มีตัวเป็ดตัวไก่ด้วยเนาะ
นั่นแหละ
เอาแต่เฮาที่เฮ็ดเสียนั่นบริวารน่ะ
เออ หน้าห้องเทียนเราเป็นจังซี่บ่
นางของเทียนบ่เมียนเพิ่นมีแต่เงือกสิ
เมียน
ส่งหัวสิสองเพิ่นสิเหนียวเพิ่นแต่เงือก
เยอะ ลูกเอ้ย
ได้เยอะสุดท้ายหูมือ
จะเลยล่ะเป็นอันนั้นเป็นอัน
เดี๋ยวแล้ว
เทียนเซลสันนี่
เอ อ
เดี๋ยวลงมาเอาเนาะ ได้มา ไปเพิ่นเพียงแล้วก่อนฉันเท่านี้
ยัง
งามงามแท้งามว่า เอาไปเฮ็ดผ้าปุโตะหรือว่าเอาไปเฮ็ดเสื้อครอบหรือใบโซ่
ไอ้เลย นั่นนะ
เมื่อเด้งหน่อยเบิ่งมา
เอ็ดเบอร์น่ะบอเบอร์
เป็นหนึ่ง
เป็นนี้
อืม
เป็นไงสิก้อนมาจับก้อนจับเนาะ
ไอ้กระจ้ามตัวหนึ่ง
นี่ทุกคนคือบ้านเพียงต้องแม่นข้ามน้ำไปทางเนินเนาะช่วงนี้คือน้ำขึ้นหลายแล้วเราก็บ่ได้ไปเอารถไปบ่ได้ต้องไปจอดไว้นี่เนาะทุกคนต้องได้ย่างข้ามขัวไปเนาะเดี๋ยวเราก็หิ้วเครื่องหิ้วของไป
เอ้าขนมนี่นะ
หมุน <laughs> สีเนาะทุกคนแม่สีที่จะไปผสมกับอันน้ำสีแล้วก็เอาไว้เซอร์เวลาหูแต้มเนาะแต้มแล้วแสดงว่าเฮามาฮอดบ้านเพียงก็บ่ถึกผลเด้อทุกคนถึกย่างไปเนาะ
อูไปกระทึกหน่อยอยู่
เพราะว่ารถ เยอะไปบ่ได้นี่ขี่รถจักรไปได้อยู่เนาะ อ้าวช่วงอันน้ำลงนี่ขี่รถเยอะข้ามไปเลยว่ะค่ะฝากทางนี้
ได้โอ้ ลงนำอยู่เหนือได้
อ๋อ ช่วงนี้น้ำเยอะเองเนาะ
คนลายคนแห
ส่วนหลายก็เสือเหือเด้อทุกคนถ้าน้ำหลายเลยนะ หลายหิงเนาะทุกคนแต่วิวธรรมศาสตร์แถวนี้โคตรงามเลยเด้อนี่อันนี้ก็คือแม่น้ำซ้ำเลยทุกคน แม่น้ำซ้ำไหลจากซ้ำเหนือมาแหละ
หัวเท้าทรายอย่างที่มานี่
โอ้ถ้าสร้างออกมา
ราคาต้องงัว
คาเวียก
ราคาต้องงัวบ่สวยนะ
คาตะหัวได้
ไปกันเลยอย่าง
คาเวียกได้ ก็นานแล้วเขาจะมา
ปอมา ฝนหากะเอือนได้เนาะเฮาละมาฮอดแม่
เราเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวที่ตู้เนี่ยขาต้องงัว
เชียนาเขาจากมานำ แม่นแท้สักวัจิมาล่ะ
เขตนี้เป็นเขตตลาดเด้อทุกคน
เราไม่เปล่าหรือว่า
ตลาดขายเครื่องขายของแถวนี้
สวัสดี
สวัสดี ดิกรถก่อน
สบายดี
สวัสดี
ไอ้เรื่องงานมากินบ่พ้นน่ะวะ จังมาล่ะ คนลงไปหนึ่ง พอเราคนลงไปหนึ่ง
ขายเครื่องก็จะเป็นขายเครื่องแห้งแบบนี้เด้อทุกคนเป็นหาดน้อยๆ ขายเครื่องขายของขายเครื่องแห้งน้ำมันเพิ่นก็จะขายใส่เป็นตุกแบบเป็นถังแบบนี้เนาะเป็นปั๊มอีดนะ
เสียงไปคุณนะไปเงินเอาเท้ามากินผักขาวก็ให้มาทางก็ไม่เสียง
นี่เนาะทุกคน อันนี้เด้อทุกคนคือศาลาบ้านเพียงที่น้องตุ๊กจะ อ่านภาษางมาแต้มนี่เนาะทุกคนสร้างสวนสร้างเป็นทางบ้านเป็นคนจัดหาเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ บ้านเพียง เฮ้ย เดี๋ยวนี้ เมื่อยแล้ว
ไปดี
สบายดี เข้าวัดเลยเนาะ
นี่เอา
เออพอ
ขอบเจอเด้อ
หาแล้วพุ่นละจังจิมีข้าวซ่ายได้มาน่ะ
อันว่า ดินฟ้าเอื้อมหน่วยแต่ก็ยังก็ได้กินปูกินปลาเด้สินะเนาะแต่ว่าถือนี่ก็
ยามแล้วมาเอา
ดูเลี้ยงมาเถอะ
กินอยู่วัดกันกับเอ๊ะหลังมื้อนี้
พี่เนาะทุกคนมาฮอดแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำสู่กินเด้อทุกคนเลยมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ
เฮ็ดได้ยาวๆเฮ็ดได้เลย